สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาส่งบินนะคะหนุ่มๆงานก่อสร้างนะคะ ประเทศไต้หวันนะใครสนใจอยากจะสมัครงานไปไต้หวันกับพี่อิ๋วนะคะ ก็คือสามารถสมัครได้สองแบบ แบบแรกก็คือเข้าที่ออฟฟิศที่อุดรแล้วก็สมัครออนไลน์นะคะเพจพี่อิ๋วชื่อบริษัทจัดหางานบิ๊กวันอุดรนะคะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ สนามบินแล้วเราก็รอพี่อาเบขับรถมาตอนนี้บอกว่าใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเรามารอ รับพี่ๆเขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวอยู่จะพาเข้าไปแจกเอกสารแล้วก็ไปรายงานตัวนะคะ ที่ด่านตรวจคนหางานนะคะ เดี๋ยวเรามายืนรอพี่ๆเขาบอกว่าใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเรามารอรับพี่ๆเขานะคะค่ะ มาพี่ เดินเรียงแถวไปเลยเด้อ โอเคครบหรือยังเอาครบกระเป๋าดีแล้วบอก โอเคไปเอา ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาพี่ๆเขาไปรายงานตัวที่ด่านตรวจคนหางานนะคะไป แต่ว่าให้เก็บใส่ในกระเป๋าเนี่ยยื่นจะเขียนว่าให้ยื่นซองนี้เกียรติเอเย่นที่บริษัท อันนี้นะเก็บใส่ในกระเป๋าเดินทางหมายถึงอันนี้ด้วยแล้วก็อีกชุดหนึ่งที่แจกให้เนี่ยเป็นเอกสารส่วนตัวเราว่าเป็นเอกสารส่วนตัวเรา ในนี้จะมีหน้าพาสปอร์ตอยู่ แล้วก็ใบสัญญาจ้าง ทีนี้เราจะเก็บยังไงอันเนี้ยนะถ้าใครมีกระเป๋าสะพายก็เอาใส่ในกระเป๋าสะพาย ถ้าไม่มีให้เอาใส่ในเสื้อของบริษัทอ่ะมันจะมีซิปอยู่ข้างใน อันเนี้ยห้ามเอาโหลดใส่ในกระเป๋า เพราะว่าบางทีเขาอาจจะตรวจ อันนี้ให้เราพกติดตัว แต่อันเนี้ยเอาใส่ในกระเป๋าเดินทางจะแจกให้ทุกคนจะมีอย่างละชุด เข้าใจไหมอ่ะอันนี้ให้พี่ก่อนพี่สุรศักดิ์ก่อนอ่ะอันนี้เอาติดตัวนะอันนี้เอาใส่กระเป๋าเดินทางโอเค สงกรานต์ มีไหม อย่าลืมออกนะ แล้วก็ชินภัทร จีระพล เขาจะเก็บเลย แล้วก็ธวัชชัย ช่อไทยสงฆ์ ไม่มี สมควร ยังไม่มา สมัย ดูนามสกุลด้วยดูด้วยเด้อ ถูกไหมแล้วก็สมศักดิ์ เอาไปเก็บก่อนเลยค่ะเก็บเลยเพราะว่าเดี๋ยวเรามีรายงานตัว เดี๋ยวอิวจะพาไปรายงานตัวต่อนะแล้วก็สันติ ไปเก็บเลย แล้วก็ ชาญศิลป์ แล้วก็สุทิน เก็บเลย แล้วก็ สมพร แล้วก็นายลง
ครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วก็บุญตาพี่บุญตาโอเค พี่อาคมเก็บเลยเก็บใส่น้ำกันก็ได้จ้ะ แล้วก็ นายพรชัยคนไหนคะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะแจกเอกสารเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะพาไปรายงานตัวที่ด่านตรวจคนหางานนะคะ เพราะว่าทุกคนกำลังจะออกไปทำงานประเทศไต้หวัน ทีนี้ พี่อิ๋วจะเรียกชื่อให้เก็บของก่อนจะเรียกชื่อให้เข้าแถวตามชื่อที่พี่อิ๋วเรียกแล้วก็จะแจกพาสปอร์ตให้เพื่อไปรายงานตัวเอากระเป๋านะวางไว้ก่อนเอากระเป๋าวางไว้ก่อนเก็บเอกสารให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เก็บเอกสารให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเรียกชื่อ ให้เข้าแถวตามชื่อนะ ว่าเดี๋ยวมันหายเพื่อด้านในนะคะไม่อย่าพับอย่าพับ มันใส่ได้อยู่ใช่มันใส่ได้ แล้วเรามีเวลาอยู่ มาเสร็จแล้วก็เอากระเป๋าเก็บเข้ามานะ
เข้าห้องน้ำได้ไหม
ได้
ตรงนี้นะ
ค่ะเข้าเลยเข้าเลย สมพรยอดสุรินทร์ เสร็จหรือยังพี่ เอากระเป๋าวางไว้ก่อนมันยังไม่ได้ใช้โอเคเดี๋ยวพี่ยืนตรงนี้คนแรกนะ ยืนแล้วก็ถ้าอีกเรียกคนต่อไปก็ให้มาเข้าแถวต่อนะสมัยศรีบุญเรื่อง สันติไกรโคกสูง สันติเอากระเป๋าวางไว้ก่อนนะคะยังไม่ได้ใช้ สมศักดิ์ทิพย์กระโทกโอเค ชาญสิงห์โกลัม นายรองผู้ดีโอเคต่อพี่คนนี้เลยค่ะ เอกสารเอาเก็บไว้ก่อนนะคะ นายสุทินน้ำคำ ถึงสุทินแล้วใช่ไหม อาคม แล้วก็พี่บุญตา แล้วก็พี่พรชัย โอเคทีนี้พี่พรชัยเป็นคนสุดท้ายเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่ด่านตรวจคนหางานเขาจะเอาใบนี้ให้พี่นะเสร็จแล้วให้เอาใบนี้เดี๋ยวพี่น่าจะเป็นน้องอยู่เสร็จแล้วเอาใบนี้มาให้พี่นะ แต่ใบแรกตัวเองต้องเป็นคนเอาให้เจ้าหน้าที่นะคะจับไว้ก่อนนะจับไว้อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไป ให้ดูด้วยนะว่าชื่อตัวเองถูกหรือเปล่านะคะ ชื่ออะไร สมพรนะจับไว้จับไว้นะสมพรอ่ะดูก่อนว่าชื่อตัวเองถูกไหมตอนยื่นก็คือยื่นหมดแต่อย่าเพิ่งไปตอนยื่นยื่นทุกอย่างนะ อันนี้ชื่ออะไรคะ สมัย ชื่อ อันนี้ชื่อ สมศักดิ์ สมศักดิ์แล้วก็ จานสูง แล้วก็อะไรรอง ไม่รอง สุทิน สุทินนะคะ อาคม บุญตา แล้วก็พรชัยโอเคเดี๋ยวกลุ่มนี้เดินมารายงานตัวก่อนแล้วก็เสร็จแล้ว แถวเฉพาะที่มีชื่อนี้ก่อนมา ถ้าเสร็จแล้วเอาไปแบบใหญ่ๆนะมาให้พี่นะอย่าลืมนะแล้วก็ทุกคนอ่ะยืนอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราจะถ่ายรูปตรงนี้ นภัส
ครับ
ยืนก่อนสุรศักดิ์ สงกาแล้วก็จีรพล
ครับ
โอเคทีนี้เดี๋ยวเขาอีกสองคนอ่ะเขาจะถามพี่จีรพลว่าอีกสองคนบอกว่ากำลังมาแล้ว
ครับ
ทีนี้จับไว้ก่อนจับไว้
เจ้ากำลังบอกว่าผมไปกันผมพ้นไอ้สุดมันเป็นตะแหงเลยเจ้าบอกอยู่เนี่ย
ชินภัทรก่อนจับไว้เด้อจับไว้
กุมารเสียลงของเดียวกัน
บอกว่าอีกสองคนอ่ะกำลังมา
บ่น้อยเนาะ
จิสุรศักดิ์เนาะสุรศักดิ์ โอเค สงกา จับไว้ จีรพล โอเค แล้วก็บอกว่าอีกสองคนกำลังมาเดี๋ยวเราก็เข้าแถวต่อได้เลยบอกว่าอีกสองคนอ่ะกำลังมาเพราะว่าเขาจะถามว่าแล้วอีกสองคนมาไหมบอกว่ากำลังมาแต่เขาจะไม่ถามคนแรกเขาน่าจะถามคนสุดท้าย
สองคนเขาล่ะ
ไปต่อคนเขาเลย เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกพี่ๆกันแต่ละคนนะคะ ว่าจะได้บินแล้วเขารู้สึกกันยังไงนะคะถามก่อนคนแรกมาจากจังหวัดอะไรคะ
จากบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์อำเภอ
อำเภอกระสังครับผม
กระสังนะคะ อันนี้ล่ะจังหวัดอะไร
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นอำเภอ
โคกโพชัยครับ
อะไรนะ
โคกโพชัยครับ
โคโคชัยพี่บุตตาเด็
อุดรครับ
อุดรบ้านไหน
บ้านผือครับ
บ้านผือคนนี้ล่ะ
อุดรครับ
อุดรบ้านไหน
พุทธจับครับ
กุดจาบคนนี้ล่ะ
สกลนครครับ
สกลนครบ้านไหนสว่างแดนดินเนี่ยนี่เลย
นครพนมบ้านเพียงครับ
เจ้าคิดว่าเจ้าสิเอาเมียอีกจะคน
เอาจะหาจะคงแรกครับมันได้เป็นไปได้
เอาจะ เอ้ยแมวเอ้ยอ้าวคนนี้ล่ะคนนี้จังหวัดอะไร
บุรีรัมย์อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ
บุรีรัมย์ คนนี้จังหวัดอะไร
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์คนนี้ล่ะ
บุรีรัมย์ครับ
หนองคายอำเภอ
โพนพิสัยครับ
โพนพิสัยคนนี้ล่ะ
บุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์คนนี้ล่ะ
จะเอา จังหวัดไหนมีอยู่สองจังหวัด
เอ้าทำไมเป็นคนสองจังหวัดล่ะ
เพชรบุรี
เพชรบุรี มาอ้อมๆกันไว้อ้อมๆกันไว้เราบินบริษัทอะไรคะขยับมา
ปีครับ
บริษัทอะไร
วัน
บิ๊กวันบิ๊กวันนะถูกกฎหมายไหมคะ
ครับ
อ๋อเป็นยังไงบริษัทบิ๊กวันดูแลดีไหม
ดีครับดีมากอย่างเลยครับ
ดีมากเลยไ
กินชานอน ไม่มีข้อตกบกพร่องเลย
ม่กล้าตอบว่าไม่ดีใช่ไหมไม่กล้าตอบว่าไม่ดี
จากใจเลยจากใจเลยดีมากจากใจจริงเลย
จากใจดีไหมเอาจริงๆถูกกฎหมายเดินเรื่องนานไหมแต่ละคนอ่ะ
ไม่นานคืนเดือนครึ่ง
ประมาณ เดือนครึ่ง
กว่า
เดือนกว่าๆทำไมเลือกไปก่อสร้างเพราะอะไร
ได้เงินดีได้ดีได้เงินดี
ชอบอะไรนะ ชอบอิฐชอบทรายค่ะพี่ๆเขาชอบอิฐชอบทรายใครอยากไปไต้หวันนะคะแบบนี้นะคะกับบริษัทบิ๊กวันนะคะก็ติดต่อเข้ามานะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 098-3944699 บริษัทของเรามีอยู่ที่สาขาอุดรด้วยนะคะแล้วก็ที่กรุงเทพนะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะให้ไปพักผ่อนก่อนแล้วก็ ไปส่งออกตั๋วนะคะอันนี้จะเป็นพี่อาเบค่ะหันมาหาพี่อาเบ เอาจะไอ้ทำไม
ไม่ได้แต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่เป็นไร
นี่ค่ะนี่ค่ะเขา
ไม่เป็นไร
จะ มารับพนักงานบริษัทเราพี่อาเบบอกว่าวันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวจะอธิบายขั้นตอนอื่นให้ฟังทีนี้โอเคตั้งใจฟังนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย